สปริงขา มันจะแฮงอย่างปกติเนาะ เฮาถีบอะ ยกไว้ มันก็แฮงระดับนึ่ง แต่ถ้าเฮาสปริงขาไปเลย สปริงขาเพิ่มไปหน่อยเดียว จะแฮง ถ้าเฮาขวางหน่อย ยืนนิ่งๆ เนี่ย ตึ๊ก อะ เอาล็อกล็อกมา ถีบ ปึ้ง สปริงขา ขาที่เฮายืนสปริง สปริงพร้อมส่งเอวไป เต้าอะ เต้าอะ ส่งเอวไป เออ นะ ไอ้ย่างผ่อจ๊าๆ จ๊า ยืน ยืน ถ้าตั๋วอยู่ ขาตั๋วอยู่ห่าง ห่างเนี้ย มันบ่มีแฮงส่ง ขาต้องอยู่ใก้ๆ มีแฮงส่ง ลองทำต๋ามผ่อก็ได้นะ แตะอีก กัดมือ แตะผ่ออีก แล้วลอง เฮ้ย ลองเหยียดข้างไป ตึ๊ก ปึ๊บ หื้อสัมผัสป๋ายเท้าเลย ถ้าเต็ม